ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านช็อกโกสโตร์ร้านรับกดของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลใน Blox Fruits game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star Tower Defense อีกด้วย และยังมีขาย Robux แบบ ID Pass rate ถึง 6.6 เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาแจกโค้ดทั้งหมดนะครับผมรวมโค้ดเก่าแล้วก็โค้ดใหม่ที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ในตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ายังมีโค้ดอะไรใช้ได้อยู่บ้างครับแล้วเราได้อะไรบ้างเนาะสำหรับแต่ละอันนะครับผมโอเคโค้ดแรกเมื่อกี้พี่ได้ลองใช้ไปแล้วนะครับอันนึงก็ชื่อโค้ดอันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เนาะก็คือโค้ดอันนี้นะครับทุกคนคือว่าเราใส่ไปอ่ะทุกคนพี่นะครับตอนแรกเพชรพี่มีประมาณ70กว่ามันทุกคนประมาณ70กว่านะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น150เนาะแล้วก็ได้ตัว EXP นะครับมา1ตัวนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้นะครับคือสำหรับโค้ดแรกนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูโค้ดที่2กันเลยนะครับผมโค้ดที่2ชื่อโค้ดว่าอัปเดต1นะครับได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนโอเคโค้ดที่2นะครับผม ฟึบ ใส่ไม่ได้แล้วนะครับโค้ดที่2น่าจะหมดแล้วนะครับผมว่านี่ครับใส่ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคโค้ดที่2แล้วก็ลบทิ้งเลยนะครับผมทุกคนโอเคใช้บอได้แล้วโอเคครับแล้วมาดูโค้ดที่3ครับผมชื่อ Many Light นะครับโค้ดที่3ฟึบได้100 gem นะครับทุกคนโค้ดนี้ได้100 gem นะครับผมสุดจริงนะครับ100 gem นะครับผมโค้ดต่อไปเลยนะครับผมโอเคโค้ดที่3ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโค้ดที่3ได้อีก100 gem นะครับผมทุกคน โอ้โหคือแบบโค้ดแม่งแจกเพชรเกินนะครับโอเคทุกคนโค้ดที่4นะครับผมโอเคเราใส่โค้ดที่4นะครับ โอเคโค้ดที่4ก็50 gem นะครับโค้ดที่4ได้50 gem นะครับผม โอเคโค้ดที่4ได้50 gem นะครับโค้ดที่5นะครับผมชื่อโค้ดว่าอะไรฮอโรทีนอะไรเนี่ยนะครับน่าจะหมดไปแล้วหรือเปล่านะครับแล้วพี่จะไม่ผิดนะครับโอเคหมดไปแล้วนะสำหรับโค้ดนี้นะครับโอเคโค้ดต่อไปนะครับผม โอเคมาโค้ดต่อไปเลย นี่ฟึบ โอเคผมว่าหมดยังหมดแล้วนะครับผมโค้ดนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหจบนะครับใครไม่ได้ไม้กวาดเลยนะเพราะว่าโค้ดนี้เป็นโค้ดไม้กวาดเนาะ โอเคโค้ดต่อไปนะผม โค้ดอันนี้เลย ฟึบ โอเคโค้ดนี้ก็ไม่ได้นะครับผมโค้ดนี้ก็ไม่ได้เนาะโอเคครับผมลบทิ้งนะครับผมโอเคครับเรามาดูโค้ดต่อไปนะทุกคนฟึบ โค้ดนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนโค้ดนี้ก็ไม่ได้นะครับผมโอเคโอ้โห พออัปเดตมาใหม่โค้ดหมดอายุโคตรเยอะทุกคนคือเยอะจัดเลยนะครับผมโอเคโค้ดต่อไปครับผม ฟึบได้150 gem นะครับ โค้ดนี้ได้150 gem นะครับทุกคนโอเคโค้ดต่อไปครับผมโอเคโค้ดต่อไปเลยนี่ครับ150 gem นะครับผมโค้ดต่อไปนะครับก็มาล่าสุดเลยนะครับซูเปอร์นารูโตะนะครับแต่ยังไม่ล่าสุดเท่าไหร่ก็ล่าสุดอยู่แต่ว่ายังไม่ล่าสุดเท่าไหร่นะครับโอเคได้100 gem นะทุกคน เยสมาว่าแม่งมีแต่แบบของ gem นี่ว่าเกมต่อไปนะครับผมโค้ดนี้ก็เพิ่งมาโค้ดนี้ก็เพิ่งมานะครับผม โอเคโค้ดสุดท้ายนะครับผมที่เพิ่งมานะครับเรามาดูว่าจะได้อะไรเนาะ ฟึบได้200โอ้โห200 gem เลยนะครับทุกคนโค้ดนี้200 gem เลยนะครับผมโอเคก็รวมๆ gem นะครับผมก็ได้นะครับ ประมาณพันอยู่นะพัน gem อยู่นะทุกคนประมาณพัน gem นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ลองใส่โค้ดไหนก็ลองไปใส่กันดูได้นะครับผมทุกคนก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับก็มาแจกโค้ดเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับถ้าพี่ตกหล่นโค้ดไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ที่ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะโอเคทุกคนก็สำหรับต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ละโค้ดพี่จะวงเล็บไว้ให้นะครับผมว่าได้อะไรบ้างนะครับทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะวงเล็บไว้ข้างหลังโค้ดให้นะครับผมโอเคก็สำหรับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม